แล้วมีขั้นตอนการเตรียมตัวยังไงบ้างคะระหว่าง การเตรียมเอกสารการขอสินเชื่อระหว่างคอนโดมิเนียมพร้อมอยู่กับคอนโดมิเนียม Presale
เอกสารสำหรับการยื่นสินเชื่อแทบจะไม่ต่างกันเลยนะคะ เพราะว่ากระบวนการพิจารณาสินเชื่อนะคะ เราใช้กระบวนการคล้ายๆกัน แต่กลุ่มที่ลูกค้าพร้อมอยู่คือถ้าหากอนุมัติเลย ก็คือลูกค้า confirm ชัวร์ว่าลูกค้าใช้วงเงินนั้นลูกค้าใช้ได้เลย แต่กลุ่มลูกค้ากลุ่ม Pre-sale นะคะ เพื่อเป็นการเตรียมตัวเผื่อในอนาคตว่าณปัจจุบันคือลูกค้าก็เตรียมเอกสารรายได้ณปัจจุบัน แต่จะมีโอกาสดีกว่า ก็คือหากลูกค้าผ่านแล้วณปัจจุบันก็การันตีว่าโอเค ลูกค้าก็ถ้าหากไม่ได้ไปทำหนี้เสีย หรือไม่ได้สร้างภาระหนี้เพิ่ม ตรงนี้ก็คือลูกค้าก็ อนุมัติอยู่แล้ว เพียงแค่เราอาจจะต้องมีการทบทวนวงเงินอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะจดจำนองจริง ตรงนี้ถ้าหากกลุ่ม Pre-sale แล้วครั้งแรกไม่ผ่าน ตรงนี้นะคะที่จะช่วยเขาก็คือจะทำยังไงให้เขาผ่าน เขายังมีเวลาเตรียมตัว ตรงนั้นนะคะที่จะเป็นจุดดีที่ลูกค้าควรมาทำการ pre-approve ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อจะให้รู้ศักยภาพของตัวเองค่ะ
เตรียมความพร้อมก่อน
ใช่ค่ะ ไม่ควรต่ำกว่าสองหมื่นบาทต่อเดือนค่ะ
โอ้ ทาบอกเลยค่ะสองหมื่นก็มีคอนโดสองล้านสองได้แล้ว
นี่แหละเดี๋ยวเราจะได้ลูกค้าจากไลฟ์นี่แหละคุณเคนนะคะ
ใช่ ได้รับฟังคำแนะนำดีๆกันแล้วนะคะเพื่อช่วยให้ลูกค้าวางแผนขอสินเชื่อได้ง่ายขึ้นเนี่ยคุณลูกค้านะคะน่าจะรู้สึกอุ่นใจขึ้นบ้างแล้ว
จริงๆอายุงานนะคะรวมทั้งที่ใหม่ที่เก่านะคะแนะนำให้คือผ่านช่วงทดลองงานไปก่อนก็คือรวมทั้งหมดคือหนึ่งปีคือขั้นต่ำนะคะ
อ๋อ
ใช่สามารถยื่นขอพิจารณาสินเชื่อบ้านได้ใช่ค่ะ
หนึ่งปี อืม
จริงๆเรารับพิจารณาทุกสาขาอาชีพนะคะขอให้ทางกลุ่มลูกค้าท่านนี้นะคะมีในส่วนที่เป็นเอกสารที่สามารถอ้างอิงแหล่งที่มาของรายได้ได้อาจจะเป็นมีสัญญาว่าจ้างงานหรือเป็นเอกสารการรับค่าจ้างและนำเข้าบัญชีขอให้มีการหมุนเวียนรับนำเข้าบัญชีให้ตรงกับยอดที่รับจริงให้สอดคล้องกันนะคะสม่ำเสมออย่างน้อยหกเดือนย้อนหลังนะคะแต่ถ้าเกิดลูกค้ากลุ่มที่มีรายได้อาจจะไม่ได้ทุกเดือนอาจจะเป็นช่วงช่วงหนึ่งที่ค่อนข้างเยอะ
เออเออใช่ ช่างภาพอย่างนี้
ค่ะ
ในช่วงแบบ
ป่ะคะ
อืมช่าง
อ่า
อ่า
ภาพหรือว่านักแปลอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบรับแปลงาน
อ่าใช่ค่ะที่อาจจะให้เตรียมเอกสารย้อนหลังหนึ่งปีเพื่อจะได้พิจารณารายได้ที่แท้จริงได้ เราต้องแจ้งก่อนว่าทางเจ้าหน้าที่วิเคราะห์นะคะเขาจะมีเกณฑ์การพิจารณาอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของในส่วนที่รับจริงเลยเขาอาจจะมีการป้องกันความเสี่ยงของตามนโยบายของทางธนาคารนะคะอาจจะมีการลดบางส่วนแต่ว่าเราสามารถพิจารณาค่ะเราพิจารณาตรงส่วนนั้นค่ะ ตรงนี้คือณปัจจุบันของธนาคารเราก็คือเกณฑ์เราคือจะใช้เงินเดือนที่รับจริงในเดือนปัจจุบันนะคะเป็นการพิจารณานะคะก็คือแต่ก่อนหน้านี้เราก็นำมาพิจารณาประกอบด้วยตามหน้าที่การงาน ค่ะตามลักษณะประวัติของคุณลูกค้า ว่าเป็นสายงานไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เอานำมาประกอบการพิจารณาได้ค่ะ คือก่อนอื่นยุ้ยก็จะแนะนำลูกค้ากลุ่มนี้นะคะก็คืออ่าทางรู้ตัวแล้วก็ไม่รู้ตัวว่าว่าว่าเคยมีประวัติเครดิตบูโรหรือเปล่าแต่ว่าเราก็จะแนะนำให้ทางลูกค้ากลุ่มนี้คือเคลียร์ในส่วนที่เป็นภาระหนี้ที่เคยมีปัญหามาก่อนก่อนที่จะทำการยื่นสินเชื่อนะคะ เคลียร์ทุกทุกหนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วค่อยมาปรึกษากับทางธนาคารนะคะว่าจะมีแนวทางหรือมีวิธีการช่วยเหลือยังไงได้บ้างนะคะ จริงๆแล้วบัตรเครดิตหลายใบไม่ได้มีปัญหามากนะคะถ้าเกิดทางคุณลูกค้าผ่อนตรงแล้วก็สม่ำเสมอแนะนำว่าอย่าให้ลูกค้าผ่อนล่าช้าหรือจ่ายล่าช้าการจ่ายเต็มจำนวนหรือว่าจ่ายบางส่วนตรงนี้คือเราสามารถนำมาพิจารณาได้ถือว่าเป็นหนี้ปกติ เพียงแค่ว่าพฤติกรรมการผ่อนหรือว่าพฤติกรรมการจ่ายตรงนั้นของลูกค้าท่านนั้นเป็นยังไงอะค่ะ
อ๋อ
จริงๆแล้วทางลูกค้ากลุ่มนี้เราไม่ได้ปิดกั้นนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเราสามารถนำเข้ามาพิจารณาได้เป็นกรณีต่อกรณีไปนะคะขึ้นกับคุณสมบัติของทางผู้กู้ท่านนั้นคู่คู่รักคู่นั้นอย่างนี้ค่ะค่ะเรานำสามารถนำเสนอได้ค่ะเป็นกรณีต่อกรณี
อย่างนี้เราก็จะมีลูกค้าเพิ่มอีกเยอะเลยนะคะตรงนี้
ใช่ค่ะใช่